เสี่ยงพอหรือยังกับการซื้อขายในกลุ่มนะครับ จ่ายเงินแล้วไม่ได้ของ ส่งของแล้วไม่ได้เงิน จะใช้กลางก็ต้องรอ ปัญหาที่จะหมดไปก็คือ safezone.co นั้นแพลตฟอร์มตัวกลางซื้อขายออนไลน์ที่มีระบบคุ้มครองการชำระเงินแบบ Escrow นะครับ ระบบจะปล่อยเงินให้ผู้ขายเมื่อผู้ซื้อได้ยืนยันได้รับสินค้าแล้ว ง่ายๆ ไม่เกิน 5 นาทีเท่านั้นแอดมินกลุ่มซื้อขายต่างๆ
สำหรับ
สตรีมเมอร์ ครีเอเตอร์สามารถสมัครโปรแกรม Safe Partner เพื่อรับรายได้และร่วมสร้าง community ที่ปลอดภัยนะครับ อย่าลืมใส่โค้ด Luckybear ด้วยเติมเงินถูกต้องร้าน Elastic Shop นะครับ รับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับ สามารถเข้ามาดูที่แฟนเพจเกมต่างๆได้นะครับ ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย 8 ปี ไม่มีการ refund แต่อย่างใดนะครับ ถูกกว่าเติมเองรวดเร็ว สวัสดีครับหมี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่ใน Bleach Soul Resonance นะครับ วันนี้ขออนุญาตมาพูดถึงกิจกรรมมาใหม่ แพ็คคุ้มหรือเปล่า กิจกรรมมาใหม่มี Arena 1นะครับ ต่อไปเป็นในส่วน 2อ้าว ลดแลกแจกกระหน่ำ179 บาท อันนี้คุ้มไหมหมีแนะนำให้เติมครับ มันคุ้มนะ แต่อันนี้แล้วแต่เพื่อนๆแค่ค่าพลังงานก็คุ้มแล้วอ่ะ ต่อไปมีในส่วนเปิดตู้สุ่มตู้นะครับ กาชาปองหรือเปล่าไม่รู้นะ มันก็จะมีให้เราเนี่ยทำ quest ต่างๆเห็นไหมครับ หรือว่าถ้าเกิดสมมติเพื่อนเติม 179 มันก็จะได้เพิ่มด้วยนะเหรียญเนี่ย ก็ลองสุ่มดูก็ได้เพชร เก็บไว้เปิดอิซึกายะได้นะครับ นี่ 25 ได้ของอัพตัวเราตัวละครด้วยนะครับ เดี๋ยวมีเปิดต่อแล้วกัน โอ้ อันนี้ใช้เยอะนะผงทรายอ่ะ <laughs> พูดไปอนาคีมันข้าไม่ชอบทรายอะไรอย่างเงี้ยนะ เนี่ยครับเพชรครับ จริงเรากดข้ามแอนิเมชันได้นะ เนี่ย ข้ามแอนิเมชันไปก็ได้ครับ นี่ได้เพชร50ด้วย หวานๆเลย ถ้าเกิดเราเปิดของครบมันเห็นไหม เขาจะบอกว่าให้เราเนี่ยเปิดของรางวัลถัดไปหรือเปล่า ก็สามารถเลือกได้ ยิ่งตู้ยิ่งถัดของยิ่งได้เยอะนะครับ ประมาณนี้ โหนะ ได้ของอัพตัวเพชรหน่อๆเลยครับ ประมาณนี้ ใส่โค้ดอยู่ข้างล่างเนี่ยครับ เนี่ยใส่โค้ดอยู่ใต้คอมเมนต์นะ มีพิมพ์มาเรียบร้อยแล้ว มีคนถามเรื่องโบนัสผิดปกติคืออะไรใช่ไหมครับเดี๋ยวดูดิแป๊บนึงนะ
俺の役目は仲間を守ることだ。
นี่โบนัส damage ผิดปกติไปไอ้พวกที่มันติด CC พวกแช่อะไรแบบเนี้ยครับ ก็จะมีในส่วนติดแช่แข็งเลือดออกนะ แล้วก็มีในส่วน ก็อย่างหลักๆก็มีแค่แช่แข็งกับเลือดออก ก็จะมีในส่วนโทเซนกับลูเคียนะครับ แล้วก็อิซึกายะ ซึ่งอิซึกายะอาจจะต้อง กระใบที่3อาจจะต้องเอาเป็นโจมตี damage โบนัสนะ เพราะว่าน้ำแข็งมันติดเยอะกับลูเคียมันแช่ตลอดเลยอะครับ ประมาณนี้นะ การหาเพชรฟรีไปเปิดโทชิโร่ให้ครบ 80 เนี่ย อย่างของหมีเนี่ย หมียังทำกิจกรรมไม่ครบเลย ก็พอจะเปิดได้แล้วนะ เนี่ย ดูของหมีได้เลย 47 แล้ว นี่จะว่าหมีมีเพชรอีก1,000เอาไปแลกได้ก็ประมาณ 7-8 ตัวนี่ก็ 50-60 โลแล้ว แต่หมียังไม่ทำพวกนี้ครับ วิธีก็คือเห็นไหมนี่ ตามรอยสมบัติครับ วิ่งเก็บทุกอย่างที่มีอยู่ทั้งหมด อันนี้แค่ความขยันล้วนๆของเพื่อนๆเลย ข้อดีก็คือเวลาเรามาเล่นอย่างนี้บางทีจะเจอตัวละครในเนื้อเรื่องครับ แล้วคุยกับเขาฮาดี เก็บให้หมดเลยครับ อย่างน้อย 80 โล พอตู้อิซึกายะมาก็สามารถจบได้เลย ทำ2ทีม ทำทีมอะไร เดี๋ยวขออนุญาตเก็บตรงนี้ให้ครบก่อนแล้วนะครับ เดี๋ยวออกไปบอกเขา ถ้าเป็นหมีเล่นหมีเล่นอย่างนี้นะ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆมีตัวสายไหนครบสามารถจัดได้ครับ เนี่ยกล่องพวกนี้ ตอนแรกหมีก็ไม่ได้ว่าเป็นกล่อง เนี่ยลูกแก้ววิญญาณนะครับ โอ้โห อันนี้คือให้สัญลักษณ์ตรงกันใช่ไหมเนี่ย เอาแต่เกียร์ถูกแล้วแหละ แต่ว่าต้องเอียง เอียงไงวะ โอ้ย ไปกันใหญ่ละ ต้องจับมันเอียงอะ เอ้ย เดี๋ยว ต้องว่างหน่อยนะครับ อย่างเงี้ย อ๋อ เนี่ยต้องกลับกัน ไม่รู้กลับยังไง โอเค เกือบจะได้แล้ว อ่ะ ก็ประมาณนี้แหละครับ โอ้โห หมุนตั้งนาน เย้ เราได้กล่องสมบัติเพิ่มแล้วนะครับ ตอนนี้ ครบ3หรือยังวะเนี่ย 2 เอง นั่งไล่ทำครับ ทุกอย่างที่มีอยู่ ที่มันสำรวจได้ทำไปเถอะ เนี่ย ได้เพชรได้ทุกอย่างหมดอะ นี่ ถ้าเกิดมันขึ้นมาถ่ายกล้องก็แปลว่าเราต้องถ่ายครับ ก็จะได้เพชรเหมือนกัน นี่ โห เยอะมาก นี่หมีลืมมองทางซ้ายเลย ไม่รู้ทางซ้ายมีเปล่า แต่ได้กล่องแล้วอะ ปึ๊บ ขอบคุณครับ ยิ่งเราเปิดแมปเยอะ ด่านก็ยิ่งเยอะครับ เพราะด่านยิ่งเยอะเราก็ยิ่งได้เพชรเยอะนะครับ ประมาณนี้ โอ้โห มันขึ้นข้างบนได้ด้วยเหรอวะเนี่ย โอ้ดีนี้มันขึ้นไม่ได้เนี่ย ยาวเลยอย่างเงี้ย รูเข้าได้ไหมเนี่ย ไม่น่าได้ โอเค สืบต่อไป อ้าว เนี่ยมันก็มีสืบก็ได้เพชรเหมือนกันครับ พอสืบต่อไปเจอฮอลโลเฉยเลยมาเลยครับ หมีเพิ่งได้อุราฮุระตอนเช้ามาเนี่ย ยังเล่นไม่คล่องเลย อะไรครับเนี่ย เล่นเก่งกันแล้วเนี่ย อุราฮาระแม่งคอมโบมันกว่าน้องหัวชมพูเยอะมาก น้องหัวชมพูเหมือนแบบมายืนมากกว่า อันนี้เป็นคนละเรื่องกันเลยอะ นี่ครับกล่องหนึ่ง เก็บให้หมดทุกอย่างที่มีอยู่ เอาอีฮอลโลอีก <laughs> เฮ้ย อะไรวะ ฮอลโลมันไปนั่งยืนเฉย อ๋อ มันฆ่าคนเองนะครับ เราต้องไปหยุดยั้งอะไรอย่างเงี้ย ก็ตีให้หมดเลยนะครับ ทุกอย่างที่มีอยู่ได้เพชรทุกอย่าง จัดไปเลยพี่ชาย เอ้า จริงๆนะ กดบอทเร็วกว่าเราอีก <laughs> บอทเกมนี้แม่งโคตรไว ครบแล้วมั้งครับเนี่ย หนึ่ง อ่ะ ครบเรียบร้อยหนึ่งแล้วเนี่ย เนี่ยเพื่อนๆก็ไล่เก็บให้หมดเลยครับ เสร็จแล้วเพื่อนๆก็ไปลูกแก้ววิญญาณต่อมาไล่ทำให้หมดเลยครับ แล้วเพชรรวมๆประมาณ 4-5 พันเลยนะ ทำให้หมดเลยครับ แล้วก็การหาเพชรอีกวิธีหนึ่งก็คือไล่ด่านทุกด่านที่ขึ้นมาทั้งหมดเลยครับ มีด่านไหนขึ้นมาเล่นให้หมดเลยครับเนี่ย ให้มัน24ให้หมดเลยครับ ก็จะได้เพชรรางวัลต่างๆนะครับ อ้าว บทด่านใหม่เดี๋ยวมีไปเล่นต่อแล้วเนี่ย การต่อสู้สุดเดือดปลดให้หมดครับ ประจนภัยทำให้หมด คือจริงๆเกมนี้มันเยอะมากนะ เนี่ยเล่นผ่านครั้งแรกครับ ด่านไหนที่เรายังไม่เคยเล่นผ่านครั้งแรกมันจะได้เพชรอยู่แล้ว เห็นนะ เนี่ย 20 ไล่ทำทุกด่านให้หมดเลยครับ แค่นี้ยังไงก็เปิดอิซึกายะฟรี 80 โลแน่นอนนะครับ เนี่ยทำทุกอย่างเลยครับ ขึ้นมาท้าทาย ทุกอย่างได้เพชรหมดเลยเห็นปะ ตรงข้างหน้าเขาบอกหมด แค่นี้ครับจบเรียบร้อย โอเค ขอให้คนเล่นเกม Bleach Soul Resonance อย่างมีความสุขนะ เปิดใครมีคำถามอะไรก็ใต้คอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยนได้นะครับ ก็และแน่ๆ เปิดอิซึกายะฟรี 80 โลแน่ๆนะครับ เนี่ยยังมียังไม่ได้ทำเลยนะเนี่ย ถ้าเกิดไปหมีไปทำก็น่าจะได้ ก็น่าจะถึงอ่ะ แล้วก็พยายามผ่านด่านให้ไกลครับ ผ่านด่านไกลก็ยิ่งได้เพชรเยอะ ก็ประมาณนี้แหละครับ ตัวตอนนี้มันได้ครบแล้วอะ ทำ2ทีมใช่ไหม ตัวอะไรบ้างอ่ะเนี่ยทีมสายฟันก็เนี่ยแหละครับ
俺の役目は何か天才。
อิจิโกะ
家28代。
เบียคุยะ แล้วก็อุราฮาระเลยครับ
どうも。
ถ้าเป็นอุราฮาระก็น้องผู้หญิงก็ได้แต่คอมโบมันจะต่างกันนะ
強いやつは私が勝たしとくからね。
คือตัวยาจิรุมันกดไปแล้วน้องจะนั่งดูมากกว่า
今日は何を
อุราฮาระจะคอมโบแรงกว่าเยอะ
天鎖斬月。今日は何をお求めで？
อีกทีมหนึ่งที่หมีเล่นก็คือทีมลูเคียนะครับก็เนี่ยเลยเอาลูเคียมาเป็น
敗北が恐ろしければ強くなればいい。
sup ช่วยแช่ยุทธศาสตร์ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่จะเปิดก็คืออิซึกายะวันที่5เนี่ยแหละ ก็เล่นทีมวิญญาณกับเนี่ยฟันคู่กันหมีว่าน่าจะโหด ถ้าเพื่อนๆไม่มีก็เอาทีมทะลวงก็ได้ครับ
上等な口を聞くじゃねえか。
บางคนเปิดทีมฟันไม่ได้ก็เอาทีมทะลวงก็ได้ ก็ประมาณนี้ จัดทีมนี้มีพี่บอร์ด แล้วก็ไอเนี้ยครับ อุราฮาระจบแล้วแค่นั้นเอง
上。
เผื่อใครมีคำถามอะไรก็ใต้คอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยนได้สำหรับ Soul Bleach Resonance เฮ้ย อิจิโกะมันทำหน้าเข้มจังเลยวะ